ท่านผู้ชม ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ในเอาชีวิตรอดของเกซี่ขี้กระจาย ไม่รู้นะว่าทีนี้ เราก็มาอยู่ในโลกแห่ง Minecraft ซึ่ง หลายคนอาจงงว่าทำไมผมไม่เอาอันเก่าในเอาชีวิตรอดอันเก่า เพราะว่า อย่าถือสาผมเลยนะนั่นมันเครื่องเก่าคือในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งหน้าของมันคือ Minecraft ปลอมมั้งไม่รู้อะคือผมไปโหลดฟรีนะครับ เป็น Minecraft ที่สามารถโหลดฟรีได้ คือมันก็มีหลายเว็บอะนะ ซึ่งอันนี้คือ Minecraft ทอก็คือ Minecraft แท้ ซึ่งผมจะเอาชีวิตรอดนะ แต่ว่าถ้าผมพิมพ์ไปว่าเอาชีวิตรอดอะทุกคนอาจจะงง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นถ้าเป็นของมินิโวนะครับ ผมจะ ถ้าได้ยินเสียงรถ นะ ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าบ้านผมมีรถมาเงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนนะ โอเค คือถ้าเป็นของมินิโวนะ ผมจะ เป็นเอาชีวิตรอดเฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็นของ Minecraft ก็คือ ผมจะ เปลี่ยนเป็น เอาชีวิตรอดใน Minecraft แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าอย่าถือสาผมเลยในเครื่องเก่า นั่นแหละ โอ้ โอเค ผมว่าผม เราจะเริ่มจากการตัดไม้ ใครๆก็รู้ ผมเรียนมาจากมินิโว จริงๆผมเล่นมาห้าล้านครั้งแล้ว ไอ้ Minecraft ทอเนี่ย ซึ่งมันเป็น Minecraft สีน้ำตาล ซึ่ง มันดีนะ มันเป็น Minecraft ของแท้ด้วยทุกคน แล้วแบบ มันยังไง ซึ่งเมื่อกี้ผมต้องถ่ายใหม่นะ เพราะว่า มันแบบ คือมันเครื่องถ่ายมันหยุดชะงักก่อนอะ ทีนี้ผมก็โอ๊ยทำไมเดิน เราก็มาตัดไม้ตรงนี้กัน เดี๋ยวมีตรงนี้อีกเหรอ ชิปหายแล้วไง ในที่สุดผมก็มาสร้าง เซิร์ฟใหม่ จนได้ โอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย แม่งโคตรน่ากลัว อย่างกับ Herobrine ผมว่าผมเจอ Herobrine แน่แหละ ผมต้องไม่เด็ดขาดเลย และตอนนี้ผมอยู่คนเดียวด้วยประเด็นอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ต้นเดิมปะเนี่ย ต้นเดิมปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ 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 เฮ้ย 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 ช่างมันเถอะ เราไปต่อ เราตัดไม้ไปนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่คนเดียวด้วย และแม่งผมเป็นเด็กแค่อายุสิบขวบแล้วมัน กลัวมาก ก็ เอาแป๊บนึงนะ นาฬิกาผมปลุก โอเค ต่อเลย เราตัดไม้ไปนะ โคตรน่ากลัวเลย แม่งจะมาหา ทีนี้เราก็ตัดไม้ไป ต้องทำอะไรบ้าง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยแม่งน่ากลัวจัด ผมขอนอน เล่นได้ไหมเนี่ย เออ ผมว่าผมคิดว่าผมจะเก็บเกี่ยวนะ โอเค อุ้ยมา มา โอเค ตามเดิม ผมก็จะ เดี๋ยว ทำไมอยู่ อ๋อไว้ไหมครับฉบับใหม่ มันจะแบบ เฮ้ย hey you what the เฮ้ย อ่ะเอ๊บ เอ๊บ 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 โอเค ผมจะกดทีละอันแล้วเราก็ต้องใช้ไม้สัก โอเค และจากนั้น เราก็ไป ทำ โถ่เอ้ย ไปทำ อืม ก็ครับสักหน่อย นะ แล้วจากนั้นเราก็ทุบ นี่แหละ คือวิถีของคนเล่นไม้ครับกัน จากนั้นเราก็ไปหาไก่กินกัน ขอ ปึ๊บปึ้ง โทไม่ต้องการเอา คนนกหวีโอเคไป ผมคิดว่าผมควรจะไปขุด นะเนี่ย มีหินด้วย โอ้ เหมือง เหมือง ผมจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ขอฆ่าไก่ไว้กินก่อน ปิ้ว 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 เฮ้ยเฮ้ย อืม ผมไม่ต้องการ นี่ เฮ้ย โอ้โห มี ผมคิดว่าผมควรไปขุดหินเฉยๆ ไม่ควรไปยุ่งอะไรกับมันนะ แต่มีแร่ เออ นี่เราเก็บบล็อกดินไว้สัก โอ้ไม่นะมันมีแมงมุมด้วย อิว ผมผมขุดหินดีกว่า เดี๋ยวนะนั่นมัน creeper นี่ ผมว่าผม ควรขุดหินบริเวณนี้เลยและอย่าลงไปข้างล่างดีกว่า ไปขุดหิน อืม creeper คงไม่มาหรอกมั้ง ไป ทีนี้เราก็ขุดหินไปเรื่อยๆ ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อีชู โอ้เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่าง โอ้ไม่ เออผมจะขุดดีไหมนะโอเคขุดผมขุดก็ได้ อึ๊บ yes แต่โอ้ย ผมจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ผมว่าผมขุดหินไปดีกว่า ฮะ Enderman Enderman ด้วยทุกคน ถ้าผมโอ้โหซอมบี้ฝูงโอ้เราว่าเราอย่าไปดีกว่า ผมว่าผมรีบไปดีกว่านะไปเลยด่วนเลย ด่วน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  ไปด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยทุกคน ด่วนเลยทุกคนด่วนเลย ด่วนเลยเราต้องไปด่วนเลยนะครับท่านผู้ชม เก็บ ทีนี้เราก็ โยนของไอ้พวกนี้ทิ้งได้เลย ไม่ต้องการแล้ว อิว นี่ แล้วจากนั้น เราก็มา คาบขวาน โอ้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  yo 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 yes go do this แป๊บนึงนะไม่มีอะไร ครับคุยขุดหินนี่ เพื่อ ผมว่าผมจะคราฟดาบดีไหม ไม่ดีกว่า ไป และทีนี้ผมก็จะไปหาทำเลนะ ผมก็คิดว่าผมจะโอ้แกะ ลืมไปเราต้องฆ่าแกะเพื่อไปทำอะไรนะ เตียงเราต้องฆ่าแกะนะครับ ใช่ไหม โอ้ โอ้โอเคได้ขนแกะกับ เนื้อแกะ ซึ่ง ฆ่าจากใยแมงมุมก็ได้นี่ บึกออก เขาบอกว่าขวานหินนี่แรงกว่าดาบมาก แค่โดดตีโดดตีไปเรื่อยแค่นั้นแหละ ผมคิดว่าผมจะเอาอ้อยไปปลูกนะ เก็บอ้อยดีกว่า โอ้ผมลืมดูหลอดอาหารเลยอะ หลอดอาหารผมใกล้นั่นแล้ว โอเคผมขอเอาทรายไปสักสอง ไปแหละ ททีนี้เราก็โดดไปกันเลยฮู้ฮู้ ทีนี้เราคิดว่า โอ๊ย โอ้ยไม่ต้องการเรือต้องการเรือคือไม่ต้องการเรือโอเค อึ๊บ ปึ๊บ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 เป๊ะปู ผมคิดว่าผมจะไปขุดถ่านนะ มันมีอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ่านใช่ปะ เดี๋ยวนี่ไงผมเจอถ่านแล้ว ผมว่าผมจะฆ่าหมู ก็ ปึ๊บ ปึ๊บโว้ตีสองทีตายผมคิดว่าผมต้องคราฟเตาเผาแล้วเนี่ย เขาว่าตอนนี้เราไม่มี เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อะไร อึ๊บ ฮะ เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวนะ โอ้ shit โอ้ย แล้วก็ทำแบบเท่ๆผมคิดว่าจะทำแบบเท่ๆนะเนี่ย เออโอเคได้แล้วทุกคน ทีนี้ผมก็จะอาศัยอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ผมจะใช้ไม้ที่ผมได้มา แล้วก็ ไป ย่างไก่ซึ่งคือแรกผมจะกิน ไก่ เค เอฟ ซี นะ ทีนี้เราก็ระหว่างรอเราก็ไป ถ่านอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ๋ออยู่นู่นตาถั่วมาก ผมโคตรตาถั่วเลยทุกคนหรือว่าผมจะสร้างบ้านในหินดี ตรงเนี้ย ผมคิดนะผมน่าจะสร้างบ้านตรงนี้ โอ้มีเยอะเลยอะ่ะ ตอนนี้ผมต้องการถ่านนะ เพราะว่าจะได้ขุดไฟ ถ่านมีเยอะเลยทุกคน อึ๊บ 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 ปุ๊บ ถ่านมีเยอะเลยทุกคน นี่เก็บไป ให้เยอะเลย โอเคผมขุดหินบ้างนะ เผื่อเจออะไรน่าสนใจนะครับ ว้าว โคตรเจ๋ง อ่ะผมขุดได้เยอะแค่นี้ไป โอ้จะมืดแล้วทุกคน ไม่มีแกะคือ ว่า มาเอากินกันอิตาลาคิมอสโอเค แล้วจากนั้นเราก็ รีบ เราต้องรีบแล้ว โอเค ไป เราไปฆ่านั่นดีไหม เราจะไปฆ่า แกะ ผมว่าคิดคิดว่าจะไปฆ่าแกะ นะ ปึ๊บ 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 มาแล้วมาแล้ว ผมได้มาแล้วไม่นะ โอ้ย monster เกิดแน่ โอ้ยผมเจอแกะโคตรโชคดีเลยผมสามารถคราฟเตียงได้แล้ว ติ๊บ ปึ๊บ โอ้ อะไรเนี่ยเสียงดังอะโอเค ชิปหายแล้วมี creeper ชิปหายแล้วทุกคนเราเจอ creeper เจอ creeper แล้วเราวิ่งดิครับอ้าว งานนี้อยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกัน วิ่งเลยวิ่งเลย และ โอ้ แต่ผมคิดว่า ผมควร โอ้ โอ้ โอเค ผมคิดว่าผมจะนอนในนี้นะ โอเค เราต้องหาที่วางก่อน นี่ไม่มีเทพที่วางโต๊ะครับ โอเคโต๊ะครับยังอยู่นะทุกคน ก็ปึ๊บโอเค อย่างแรกผมก่อนที่ผมจะคราฟเตียงนอนนะครับ ผมขอคราฟพลั่ว เพื่อไปขุดก่อนแล้วก็จากนั้นก็ไปคราฟนี่ได้เลย แล้วก็ไปคราฟ stick สักสอง ชุด แล้วจากนั้นเราก็ เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดว่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมทำกล่องนี้ไหมเนี่ย แต่ตอนนี้ผมไม่มีกล่องเลยอะ ผมต้องไปหาทรัพยากรข้างนอกอะทุกคน เอ้าเรามีพวกนี่หว่าแล้วเราจะไปขุดทำ ผมว่าโอ๊ยใช้ไฟก่อนไฟก่อนนี่เอาวางไว้ตรงนี้มีหินด้วยทุกคน ที่เราก็มาขุดให้มันกันเลย โอ้โหมีหินอีกแล้ว อ่ะผมจะเอาแค่แค่นี้ เอาเดี๋ยวผมเอากว้างๆเลยแล้วกัน ผมต้องกว้างเท่าไหนอะ โอเคกว้างเท่านี้ดีกว่า ชิป โอ้โห โอเค กว้างเท่านี้ก็ได้ แล้วจากนั้นเราก็มาขุดหิน ออกนะครับ เฮ้ยจะมาหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าผมขุด ใต้ดินไปก่อนดีกว่า โอ้ยให้ตายสิ ไม้ผมก็จะหมดแล้วอ่ะ ผมว่า ผมน่าจะขุดหิน โอเคแล้วก็จากนั้นเรา ก็มา ทำดินออก โอเคทีนี้ผมก็กระโดดได้แล้วทุกคน แล้วเราก็มา ตรงนี้ โอเคแล้วก็วางโต๊ะคราฟตรงนี้นะทุกคน โต๊ะคราฟกับเตาเผา โอ้โหเสียงข้างบนแมงมุมโคตรน่าเกลียด น่ากลัว โอเค แล้วก็ปักท็อตไว้ตรงนี้นะ monster จะได้ไม่เกิดสี่รอบเลย ผมคิดว่าผมอาจจะทำ เออ จะทำบันไดดีไหมอ่ะ เฮ้ เอ้าบันไดมันครับยังไง หรือว่า โอเคผมได้บันไดมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โคตรเจ๋งทีนี้ผมก็สามารถทำบันไดได้แล้ว ทีนี้ ผมว่าไม้มันจะหมดแล้วนะ ผมว่าผมจะวางเตียงนอนไว้ตรงนี้ โอเค โถ่ทำไมผมนอนไม่ได้ โอ้ทุกคนผมนอนไม่ได้อ่ะ แล้วก็ ตึ๊บตึ๊บ ปึ๊บปัง
เส้นจะอิ่มหมดไหมเนี่ย
ผมว่านะ ผมจะคราฟท็อตไว้ก่อน ให้หลายๆอันไว้ก่อนนะ ผมคิดตอนนี้ผม ไม้ผมน่าจะไม่พอแล้วทุกคน อ่าไหนๆก็ทำไม้ให้หมดเลยนะ ไม้ผมหมดแล้วอ่ะ โอ้เฉียดโอไปจะ ไม่มีอะไร ทั้งนั้นเลย ไม้ผมหมดแล้วอะทุกคน ผมว่านะผมถ้าไม้ผมหมดผมว่าต้อง เอาไปทำบันไดดีไหมเนี่ย โอ้ โอ้โกโก ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ นะหลอดอาหารผมยังเต็มอยู่ซึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ผมอยากรู้จริงๆ ยังอยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมปิดก่อนปิดไว้ก่อน แล้วว่าผมจะนอนดีไหมเฮ้ยมันนอนไม่ได้ว่ะ monster มันอยู่ข้างๆอ่ะทุกคน ทีนี้ผมจะทำไงดีเนี่ย monster อยู่ข้าง งั้น จะรอให้ monster มันไปดีไหมเนี่ย monster มันก็อยู่ข้างๆมันคิดว่าเป็นผืนดิน ผมจะรอนะ จนกว่า monster มันจะนะ นั่น เฮ้ยไก่ไหมเนี่ย เฮ้ยมายังเนี่ยไปแล้วไม่มีเสียง monster ยังอยู่อีกเหรอ ไปเฉยเผชิญมากกับมันดีไหม โอเค มันไรวะเนี่ยมันไรเอ้ย ซึ่งโอเคนั้นขอเท่านี้แล้วกันนะ ถ้ามันไม่ยอมไปเราก็อยู่ข้างบนแหละนะ <laughs> ถ้ามันไม่ยอมไปมันก็อยู่ข้างบนไป ซึ่งวันนี้นะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะซึ่ง monster ยังไม่มาเลย คลิปน่าจะยาวแค่นี้แหละ ซึ่งสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะเออและอย่าลืมกด subscribe กระดิ่งไลค์ และกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณ เขาจะได้ติดตามผมนะซึ่งวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Here we go.
ก็สำหรับคลิปนี้นะก็คือผมทำนานอย่าลืมกดติดตามด้วย